ยายแดง ยายแดง
ยายแดงสวยแล้วสวยแล้วหกโมงเจ็ดโมงละมันถึงเขาไม่เท่า
อืม
พวกยายแดงหน่อยกัด
หนูปลุกแล้วยายแดงไม่ตื่น
เหรอ เขาลุกไปหาหนึ่งเขาเด้อ ยายแดง
ยัง
ไปหาหนึ่งเขา
บ่หนึ่งลวด
กินยังไงกินเมาคักแต่กินเหล้าก็ได้
ห่วยกินบ่เมาเขาสิเอิ้นกินเหล้าบ่ อย่ามาจมเด้อ
ได้เวลาหนึ่งเขาเฮ็ดแนวกินแล้วเด้
นี่เฮ็ดโลดเฮ็ดไม่ค่อยกินเหล้าไง มาปลุกข่อยเด้อ
โอ้ย บ่ยอมลุกเลยมื้อนี้ป๊าดพี่น้องครับยายแดงกินเหล้าประชดท่านประธาน กินจนเมาวันนี้แหมป๊าดจนสวยครับยังบ่ยอมลุกเลย เจ้าอยากกินข้าวกับหยังเฒ่าเดี๋ยวข่อยไปหามาสู่กิน
กินหยังบ่ได้กินเบิดแล้วว่าจังกินได้
เออเดี๋ยวข่อยไปนึ่งข้าวก่อนซั่น
อืมโลด
จ้าจ้า เพิ่นน่ะร้านเพิ่นก็ได้
ลองเฮ็ดเบิ่งแหน่แหมแต่ข่อยเฮ็ดหลาย
เป็นไดเป็นไดพี่น้องครับนี่เห็นบ่ ท่านประธานก็ได้เตรียมสำรับกับข้าวให้ยายแดงกินแล้วครับพี่น้องครับพอเราลุกบ่ขึ้นครับ ปาด เฒ่า เฒ่า
อืม
ลูกแม่ลูกแม่มากินข้าวแม่นี่ ยายแดง
อืม
ลูกลูกมากินข้าวข่อยหาข้าวมาสู่กินนี่
อืม ข้าวกับหยังอันนี้
กินกับหยังก็กินตัวมันมีแห้งตัว เมาคักเมาแน่อะไรแม่เจ้าก็ได้ นี่เด้อเด้อใต้ตีนเจ้านี่ล่ะ
คนเมาแล้วมันคนป่วย
ยะถาวาริวหา
อิหยังล่ะคะ
ผัด ผัดบักแตงกับข้าวเจ้า
เจ้าก็เอาขึ้นมาอิหยังเทิงนี้เอาลงไปพุ่นโอ้
<laughs> เอาลงมากินอยู่พี่เออเอาเอา
ห่วยเด้
เอากินได้แดงเดี๋ยวข่อยหา
โอ้ยแนวกินก็ได้
เด้อเฒ่าน้ำกินเด้อจ้าน้ำกิน
เป็นไรเจ้า จื้อบ่บาด
จ้า เฮ็ดตำลูกน้ำเมียคือเก่าน่ะ
อย่าให้ข่อยได้ขึ้น แซ่บอยู่บ่ล่ะแนวกินนี่ก็ได้
จ้า
สมน้ำหนาเนี่ย มันเป็นแต่เจ้าของหลายบาท โอ้ย บ่แซ่บ ไม่อยากเขาไหม
อืมบ่แซ่บก็กินให้มันมีแฮงมีแห้งตัวเนาะ
ปวดหัวได้ป่ะนี่เขา
อืมกินแล้วก็นอนตัว บ่มีไผว่าหยังได้หรอ
เดี๋ยวสิหากินเหล้าต้นเนี่ย
<laughs> ถอนบ่บาดนี้
ยังเกียงดังมันก็ไป
<laughs>
โอ้คือกินข้าวบ่แซ่บใช่ป่ะ
เอาคนสะแหมเราเนาะ
พากันกินอีหยังกับแม่กระดอแท้บ่แซ่บกระดอกกระเดีย ตายตายตายบ้านนี้
เอาพี่น้องครับก็เป็นเฉกเช่นนี้แหละชีวิตครอบครัวก็จังซี่แหละพี่น้องครับ ขอเพียงเข้าใจกันให้อภัยซึ่งกันและกัน ก็มีความสุขคือเก่าแหละครับพี่น้องครับ
ยายแดงขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องยายแดงเมาค้าง
จ้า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  จ้าสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
จ้าจ้า